วัสดีค่ะ อุมามา Channel จากเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่ไปได้ตัวนี้มาค่ะเฉาก๊วยหนึบพี่ช้างนะคะ เฉาก๊วยหนึบพี่ช้างนะจ๊ะตัวนี้จะไม่มีน้ำเชื่อมนะจ๊ะเป็นเฉาก๊วยหนึบๆกินเล่นๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าตัวนี้แม่ไม่แน่ใจว่าออกมานานหรือยังแต่รู้สึกว่าจะเป็นตัวใหม่นะจ๊ะมาทานกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เขามีช้อนให้ด้วยนะนี่แพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้นะด้านหน้า ด้านหลังจ้ะเพื่อนๆจ๋าเฉาก๊วยหนึบๆจ้าอารมณ์เหมือนกินเยลลี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพื่อนๆลองดูแม่ลองดู ที่เซเว่นจ้ะถุงละ15 บาทเพื่อนๆจ๋าแกะยาก ที่เซเว่นถุงละ15 บาท มีช้อนมีอะไรให้พร้อมเลยนะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่ฉีกก่อนนะฉุกละหุกนิดนึงนะจ๊ะเพื่อนๆเขาชื่อว่าเฉาก๊วยหนึบตาพี่ช้างจ้ะเพื่อนๆจ๋า อารมณ์หน้าซองจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านในจะเป็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อน รสชาติจะจืดๆกลิ่นจะหอมๆเหมือนเฉาก๊วยเลยจ้ะ เหมือนเฉาก๊วยที่เรากินเลยเพื่อนๆจ๋า แต่แค่ไม่มีน้ำเชื่อม แล้วก็จะหนึบๆอารมณ์เหมือนเรากินเยลลี่จ้ะ ด้านในเป็นอย่างนี้จ้ะ100 กรัม ราคา15 บาทเฉาก๊วยหนึบตาพี่ช้างจ้ะเพื่อนๆจ๋าตาบางช้าง ที่เซเว่นจ้ะห่อละ15 บาท เอ๊ะแม่ว่าแปลกดีเนาะเราเคยกินแต่น้ำเชื่อมอันนี้แบบหนึบๆไม่มีน้ำเชื่อมเก๋ไปอีกแบบนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอารมณ์แบบเหมือนเคี้ยวเยลลี่ ถามว่า15 บาทแพงไหมไม่แพงหรอกค่ะเต็มถุงเลย เราไม่ได้กินบ่อยๆเราไม่ได้กินทุกมื้อเนาะ เฉาก๊วยหนึบเก๋ดีค่ะ จะแห้งๆหนึบๆ หน้าถุงก็จะเป็นรูปพี่ช้าง ไม่มีน้ำเชื่อมนะจ๊ะ ไม่หวานจ้ะเพื่อนๆทานได้ ไม่หวาน หวานน้อยมาก ส่วนใหญ่ อารมณ์จะไปแบบหนึบๆมากกว่า เพื่อนๆทานได้จ้ะไม่หวานนะ จืดๆหวานแบบปลายๆนิดเดียวน้อยมากแทบจะไม่หวานเลยก็ว่าได้ อารมณ์แบบหนึบๆ แปลกและอร่อยเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เพิ่งเคยเห็น เฉาก๊วยหนึบตาช้าง แม่ซื้อมาในเซเว่นราคา15 บาท100 กรัมจ้ะ มีที่จิ้มให้ด้วย ทานบนรถทานที่ไหนก็ทานได้ อร่อย อร่อยเลย เฉาก๊วยหนึบ อารมณ์เหมือนทานเยลลี่ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทานอย่างเงี้ยจะไปใส่น้ำเชื่อมก็ได้นะจ๊ะใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยก็ได้เป็นเฉาก๊วยน้ำแดงเฉาก๊วยน้ำเชื่อม เฉาก๊วยน้ำกะทิ แต่ถ้าให้สะดวกอยากกินแบบน้ำเชื่อมก็ซื้อแบบที่มีน้ำเชื่อมมาก็ได้ค่ะ เพราะตัวเนี้ย เขาทำให้เรามากินแบบแห้งๆหนึบๆทานเล่น เหมือนขนม กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นเฉาก๊วย กลิ่นเฉาก๊วยแต่ไม่หวานจะหนึบแต่อารมณ์จะแบบว่า จะหนึบๆมากกว่าเฉาก๊วยทั่วไปที่เราทานน้ำเชื่อมในน้ำกะทิอ่ะ อันนี้จะไม่ค่อยหนึบนะแต่อันนี้หนึบ เพื่อนๆลองไปหาทานดูนะจ๊ะเฉาก๊วยหนึบตาพี่ช้างจ้ะ อร่อยเพื่อนๆให้เต็มถุงเลย เขาชื่อเฉาก๊วยหนึบก็จะมีความเหนียวความหนึบมากกว่าเฉาก๊วยปกติทั่วไปที่เราทานกับน้ำเชื่อม ไปหาทานกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเฉาก๊วยหนึบจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนๆมากๆจ้าเฉาก๊วยหนึบๆจ้าทานเล่นทานสนุกเคี้ยวเพลินจ้า